เออ คลื่นมี
อย่างกุ้ง
ว่ายาดมนะ
มาปอๆ เป๋อๆ นี่
นั้น
ตอนนี้กุ้งไทยรัฐเป็นโซเฟอร์ครับ วันนี้ขึ้นฝาง
ฮะ
ขึ้นฝางแล้วก็ถนนก็โค้ง
มานหมู่ เอาขวัญ
ฮะ
มานกะ
กุ้งพัชรีมานไหนกะ
สงสัยมาน
ถามไหนกะ ยาดม ยาหอม
ยานี่อย่างใดอีก
สงสัยจะมานนั่นแหละ
ฮะ
ถนนมันโค้งครับ
เอาตาย
มานนี่ป้อมเป๋นไผ
อย่างดมยาน่ะ
โซเฟอร์เอา
เอาไว้
ฮะ เมาหัว
นี่ใหญ่น่ะ
โอ้ ก็ตั๋วขับรถคนเดียว
เออ ขับคนเดียว เมาคนเดียวอะ เอาเหี้ยใด
เออ นั่น ผู้โดยสารมาเมาหัวเจ้า
แล้วเฮาจะ
แล้วโชเฟอร์เมาหัวว่ะ เออ นั่น
เอาละ โก้ง
เอาละ เอาละ ละตังก็โกง อ่ะ ละสื่ออีก
เมาหัวก็สู ปอบมานานนะ ก็อันเสี่ยนีโน่ไปนี่ปะหนานได้นั่งหน้ารถ ถ้ามันได้เสี่ยนีโน่มานี่เฮานี่บ่ได้ขึ้นรถกันนี่นะ แม่นก่อ
แม่นเนาะ โดนไล่อยู่ตั้ง
เออ วันนี้ปะหนานก็ย้อมผมมาใหม่ละ หวังว่าคงบ่โดนน้องกุ้งไล่ลงรถนะครับ มันลั่งเสี่ยนีโน่ไปอยู่ตางหน้าไปแล้วเด้อ เสี่ยนีโน่พกด้วยก้นเฮานี่ยุ่งเนอะ
เออ เป๋นหยัง มันบรรยากาศละเมืองนอก
แหมมากับเฮาปล่อยยางลมเครื่องบินมันเนาะ
แม่นละ ปล่อยยางลมเครื่องบินเลย ต้องมาลง
จอดหยังกุ้ง
เนี่ยนะโก้ง
น้องไข้แห่
ยาดมบ่ ล้างมานแล้วก้า ปอไปไผอีก
เดี๋ยวนี้
เอาละ เอาคนขับอย่างมาเมาลูกไข้แห่ โอ้ เอาหั่น
เอาละ เอายุ่งละ ยุ่งละ หยังกุ้งหยัง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวจอดรถฉุกเฉิน โอ้ โซเฟอร์ โอ้ โซเฟอร์ นี่หยังน้อง นี่หยัง นานน้องเหรอ มียาหอมก่อ นี่หยังน่ะ
เมาหัว
เมาหัว
เมารถ
โอ้ นั่น โซเฟอร์เมารถ
เอาแล้วเฮายังเป๋นหยัง
ก็เฮานั่งเป๋นหยัง เอาไปมาโซเฟอร์เมารถอะ
คนขับรถ
เออ
เมาคนเดียวยังบ่รับ
มียาหอมก่อ มียาหอมยาลมมันก่อ พอห้าหน้าเปิดหมดอะ
ยาดมมีในกระเป๋า
เออ เอาละ ปรากฏว่า โซเฟอร์เมาหัวนะครับ ผู้โดยสารบ่เป๋นหยัง
ยาดม ยาหม่องกิ๋นก่อนอย่างเดียวกั๋นนะก้า
เอายาหม่องหื้อมันกิ๋นนะ ฟาดใส่ปากกัน เออ นี่ยาหอมยาลม
ฮะ
เออ เอ็นดูล่ำเฮ้ย
เอ็นดูอย่างใดน่ะ
ไหวก่อ ไหวก่อ
ไหว เลย
เดี๋ยวนี้จอดหื้อโซเฟอร์หัก แต่เดี๋ยว
นีโน่มา 2 วันได้
โอ้โห โอ้ นีโน่มาบ้าน บ้านล่างมีน้องน้อยอะก้า นีโน่มาเมื่อกี่วันเป๋นโอ้หัก
ป้อมันพอละอ่อนหน้ามันไหวอะ
โอเค เดี๋ยวรอใจดีแล้วก็เดินทางต่อ